ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Giorno 125 ครับวันนี้ติดตั้ง 3 รายการก็คือไฟเลี้ยวหน้า 1 ครับ หลัง 2 แล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากครับก็ มาดูครับ ก็สวิตช์ไฟผ่าหมากครับตรงรุ่นครับคือถอดเบ้าเก่าออกแล้วใส่อันใหม่เข้ามาแทนครับจะเป็นชุดปลั๊กเสียบเข้าตัวรถเลยครับตรงรุ่นเลยครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ก็ครับ แต่มาดูไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าครับก็ของเดิมจะเป็นหลอดไส้นะครับที่ค่อนข้างกินไฟแล้วร้อนนะครับแล้วก็เราไปเปลี่ยนเป็น LED ครับเป็นหลอดไฟหรี่เลี้ยวนะครับเปิดสวิตช์กุญแจมาติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ นี่เป็นสีขาวนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับย้ำครับไม่ผิดกฎหมายครับสีขาวด้านหน้าครับสีเดียวกับไฟหน้ารถเลยนะครับ ครับ ก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมครับ ครับให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับเพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคเรามาดูการเปิดไฟผ่าหมากนะครับ ก็ดันไปด้านซ้ายครับจะกระพริบเป็นไฟผ่าหมากครับสถานะหน้าจอเรือนไมล์แสดงครบนะครับ เรามาดูแสงไฟเขาเลี้ยวที่กระพริบนะครับ อันนี้ที่เราทำไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าไปนะครับนี่นะครับ ก็เมื่อทำการปิดไฟผ่าหมากก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อครับ อันนี้ด้านหลังลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับ สีเดียวกับไฟท้ายครับก็ซึ่งไม่ผิดกฎหมายเช่นกันนะครับ ก็เพิ่มในการเห็นไฟท้ายให้ดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นครับ ในการมองตอนกลางคืนนะครับ โอเคก็เหมือนกันครับเมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ไฟผ่าหมากครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใช้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปจะมีช่องทางการติดต่อให้ครับทาง Line แอดและ Facebook นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ